สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะ กับอ้อยตุ๊กตาพาฝัน มื้อใหม่วันใหม่ก็เฮอเพื่อนๆมีแต่ความโชคดีค่ะ เข้ามาหานำชีวิตเนาะค่ะเนาะอันทั้งชีวิตครอบครัวชีวิตรักชีวิตหน้าที่การงานก็เฮอมีแต่ความสดชื่นสดใสเด้อจ้ะเด้อคำพูดเลยมีเวลาค่ะ มาค่ะนี่ค่ะ หม้อกาแฟหม้อเก่า ถ้วยกาแฟถ้วยเก่า คนพาดื่มกาแฟก็คนเก่าค่ะพ้อกันอีกแล้วกับเอ้ยตุ๊กตาพาฝัน มา กินกาแฟกันเนาะค่ะเนาะกินกาแฟหาเรื่องมาเมาค่ะภาษาญอ <laughs> เอ้ยก็เว้าม่วนๆเด้อจ้ะเด้อเว้าอันสนุกสนานเฮฮากันเนาะค่ะ ตามแต่ละมื้อแต่ละเว็นแม่นบ่ค่ะคำผู้เหลืออันบ่ยุ่งเวียกยุ่งงานมีเวลาก็แวะมาแห้งนำเอ้ยตุ๊กตา จิบกาแฟอุ่นๆหอมๆเนาะค่ะเนาะจักหน่อยค่ะ อากาศข้างนอกก็เย็นเจี๊ยบคำว่าเย็นเจี๊ยบเด้อค่ะ อากาศข้างในก็อุ่นๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ อากาศดี ในบ้านอุ่นๆ เปิดเครื่องฮีตเตอร์เนาะค่ะเนาะทำความอุ่น แต่ว่าถ้าออกข้างนอกก็เบิ่งลมเย็นนี่ก็พัด ลมพัดวิวๆเลยล่ะค่ะ หนาวอากาศหนาวเย็น ข้างในก็เปิดไฟเนาะค่ะเนาะเปิดมาให้ทุกดวงเลยแม่นบ่ค่ะ เปิดทุกหลอดเลยค่ะคำซะมันมืดเด้อค่ะ ก็ห้อยอันมองไอ้นั่นก็ห้อยพวกอันเครื่องอันคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะลูกบอมีไฟเล่นไฟกระพริบ ไฟกระพริบบ่ได้เปิดเนาะค่ะ เพราะว่ามันเอ้ยเปิดไฟอันนี้แล้ว มันก็เลยเป็นแบบอันมืดๆอยู่เด้อค่ะ ขนาดอันเพราะว่าอันเงาว่างั้นน่ะปะเงาที่ว่าของห้อยเอยนะคะ มันลง แต่คืออีกบรรยากาศหนึ่งค่ะก็บ่แน่จักหน่อยน่ะ รอบหน้าน่ะเปิดไฟกระพริบมันกินกาแฟนำ <laughs> อากาศข้างนอกก็เป็นอากาศสีเทาๆ อากาศโรแมนติกค่ะ มาค่ะ หนุ่มสาวอันแต่งงานใหม่แล้วคำว่ามีโอกาสก็มาเที่ยวแถวยุโรปเนาะค่ะเนาะมันเป็นอากาศโรแมนติกช่วงนี้ เป็นอากาศอันสลึมสลัวนะคะมา กาแฟมื้อใหม่ค่ะ กับเอ้ยตุ๊กตาพาฝัน เว้าไปอันตามที่เอ้ยคิดออกเด้อค่ะเด้ออันก็เฮอมีความสุขเนาะค่ะเนาะผู้เหลือแต่งงานใหม่ก็เฮอโชคดีว่างั้นเด้อปะคู่ครองมันบ่ค่ะเพื่อนน่ะมาหาอันเจอคู่ครองที่อันถูกใจเนาะค่ะเนาะ คนเฮาเดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมีเวลาว่างั้นเถอะป้าส่วนมากก็แต่งกับงานเด้อค่ะคนสมัยใหม่นี่แต่งกับงานนี่สิเยอะเลย แต่งกับงานแล้วก็เพลินไปแม่นบ่คะมีหน้าที่การงานแล้วก็เจอเพื่อนร่วมงาน ก็มันก็เป็นอีกชีวิตที่แฮปปี้ไปอีกแบบนึงเนาะเนาะถ้าบ่คิดเยอะเนาะค่ะเด้อเว้นแต่ว่าเฮาปลดเกษียณมาแล้วก็เฮามาอยู่บ้านเดียวดายนี่ก็มันสิ วิถีชีวิตมันก็บ่คือการทำงานเนาะค่ะเนาะ กับเพื่อนก็น้อยลงแล้วค่ะเพื่อนเพื่อนจริงนี่มีบ่แค่กี่คนเลยค่ะ สำหรับความความรู้สึกของเอยตุ๊กตาเพื่อนจริงนี่เพื่อนจริงหรือเพื่อนตายเนาะค่ะเนาะที่ว่าคบกันจนตายนี่มันบ่มีกี่คนแล้วค่ะ สามคนนี่นะฮอดอยู่บ่บ่ฮอดสำคัญดีบ่ดี หนึ่งคนนี่ฮั่นเนาะๆอยู่แล้วค่ะที่ว่าอัน คบกันจนจากลากันไปนี่ สองคนนี่ก็ บางคนก็ บ่ได้ซ้ำเนาะค่ะเนาะสามคนนี่ก็ยังยากค่ะ แต่ว่าถ้ามีหนึ่งถึงหนึ่งถึงสามคนนี่ก็ถือว่าผู้หันโชคดีเด้อค่ะเด้อที่ว่ามีการ มีเพื่อนที่ว่าเป็นอัน คบกันจนอันเฒ่าแก่เนาะค่ะเนาะจนแก่เฒ่าว่างั้นน่ะไปจนจากกันไปนี่ก็มันหายากแล้วก็บ่มีปัญหากันนะคะบ่ได้ไปอันเว้ากันแบบนั้นแบบนี้เนาะค่ะเนาะแต่ส่วนมากมันสิบ่ค่อยมีเด้อค่ะเอ้ยว่า มันสิเป็นแบบอันครึ่งๆกลางๆเนี่ยค่ะ เป็นแบบอยากเฮออันเพื่อนไปดีแด่บ่อยากเฮอเพื่อนมาไปดีแด่สินะคะเป็นแบบ อัน พันว่าแบบหรือภาษาบ้านเฮาเป็นแบบอันเจริญเนาะ อันเป็นแบบอันเจ็บๆคันๆเนาะค่ะเนาะว่างั้นเถอะปะคืออันบางคนก็ใจบริสุทธิ์คนเพื่อนใจบริสุทธิ์นี้ถ้าผู้เหลือได้เจอแล้วก็ มีไว้ก็จงรักษาความอันสัมพันธ์นั้นให้ยาวให้ยาวนานเด้อจ้ะเด้อถ้าว่าบางคนนั้นบ่เจอเนาะค่ะเนาะหรือว่าไปเจอก็ถือว่าโชคดีแต่ถ้าบางคนนี่เพื่อนเยอะแยะแต่ว่าเวลาจริงๆแล้ว ไม่มีความหมายค่ะเพราะว่า บ่มีเพื่อนนำมาอัน อันนั้นเฮาใดก็คือว่าคบผ่านๆแม่นบ่ค่ะอันนี้ก็เยอะเด้อค่ะ เยอะมากเนาะค่ะเนาะ อือฮึ อันนี้มันแวบเข้ามานำหัวสมองเอ้ยตุ๊กตาพาฝัน แต่มันก็เป็นความจริงเด้อค่ะที่เอ้ยเว้าเนี่ย เพื่อนจริงนั้นเพื่อนแท้หายากค่ะ นำชีวิตของแต่ละคน ขนาดบางทีอัน คบกันอยู่ดีๆเนาะค่ะเนาะบ่มีเรื่องเตอกันอย่างนั้นอีคนไปไปอัน ที่เอ้ยเห็นมาเนาะค่ะเนาะที่เอ้ยเห็นมา แล้วก็เคยสัมผัสมาค่ะสมัยอัน ว่าเรื่องหมู่แล้วก็สมัยมาอยู่ อยู่นำแฟนใหม่ๆเนาะค่ะเนาะเป็นสาวโอ้อ เป็นสาววัยรุ่นเด้อค่ะเอ้ยรุ่นก็ซิ่งเด้อค่ะบ่แม่นว่าบ่ซิ่ง <laughs> ตามสไตล์เอ้ยนะคะ สิ่งแต่ว่าสิ่งในทางที่ดีเด้อค่ะเด้อบ่แม่นทางบ่ดีสิ่งในทางที่ดีค่ะ เอ้ยก็ชีวิตครอบครัวราบรื่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบางทีเราคบเพื่อน เพื่อนที่มาคบกันอยู่ต่างประเทศไปเด้อค่ะบ่ได้คบอยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทยเนี่ยบ่ฮู้จักกันจักอยู่ก็เหลือแม่นบ่ค่ะมาคบกันก็ตามวันที่ว่าไปงานเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ ไปงานเลี้ยงงานวันเกิดงานหั้นงานนี้งานประเพณีไทยมันจัดสมัยหั้นว่างั้นเด้อปะเดี๋ยวนี้เอ้ยบ่ได้ค่อยไปดอกค่ะเพราะว่ามัน ขี้คร้านไปเว้าตรงๆยาวนานแล้วเด้อค่ะเอ้ยบ่ได้ไปงานไทยนี่เอ้ยยาวนานแล้วแต่ก่อนเอ้ยไปดีอยู่เอ้ยเอ้ยมามื้อๆก็เลยไปเจอหมู่เนาะค่ะเนาะเจอคนไทยเจอหมู่เจอคู่ก็ม่วน ม่วนแล้วก็อีกอย่างก็ต่างคนต่างวัยรุ่นว่างั้นเถอะปะ การเว้าก็ห้ามๆกันเนาะค่ะเนาะ บัดนี้มันก็เป็นตามวัยมันก็ ผ่อนไปวิถีความคิดมันก็ หายไปเนาะค่ะเนาะเป็นอีกแบบนึงว่างั้นเถอะปะมันก็เป็นทุกคนแล้วค่ะแต่ว่าเหลือแต่สิ่งที่ดีๆไว้ให้ตัวเองนะคะบางคนก็หมู่คู่นี่ก็แปลกเลยค่ะถ้าว่าเป็นเพื่อนกันเนาะค่ะเนาะคบกันนี่ก็ แล้วก็คบกันนี่ก็เฮามาเฮามาพ้อกันอยู่ต่างประเทศว่างั้นเถอะปะ บ่ฮู้จักว่าเป็นสิเหลอเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพื้นเพของคนแต่ละคนก็ต่างกันว่างั้นเถอะปะก็บ่ว่ากันค่ะ คบได้ก็คบเนาะค่ะเนาะคบบ่ได้ก็ไปเพื่อไปมันเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็เป็นเด้อค่ะบ่แม่นว่าเอ้ยบ่เป็นที่เอ้ยใส่ แต่ว่ามันเป็นอัน ยาวนานอันหลายปีแล้วค่ะจน บ่ฮู้จักว่าไปอยู่ก็เหลือแล้วเดี๋ยวนี้ก็ต่างคนต่างไปว่างั้นบางทีเพิ่นอาจสิกลับเมืองไทยไปแล้วก็ได้เนาะค่ะเนาะ หรือว่าไปย้ายถิ่นฐานไปมีแฟนมงแฟนใหม่มันก็เพราะว่าบ่ได้เจอกันมายาวนานบางคนคบกันก็ดีดีค่ะบางคนนี่ก็คบกันแล้วก็มีแต่เรื่องมาหาค่ะจักเรื่องแต่เลยเนาะค่ะเนาะมีแต่เรื่องปวดหัวมือมาเฮอได้คบคิดนำนะคะ ก็ว่าเอ้ยก็ว่าบ่ค่อยเป็นคนไปใส่ใจคนเอ้ยตุ๊กตานี่บ่ค่อยไปอันคบคิดกับคนอื่นเนาะค่ะยังมีมามีปัญหามาเฮออันเฮอแก่อยู่เด้อค่ะเยอะเด้อค่ะ เพื่อนเพื่อนนี่ก็มีหลายหลายอันหลายระบบเด้อค่ะเด้อ <laughs> ก็บ่ตีได้ว่าคนมาอยู่ต่างประเทศเอาไปเอามาก็เลย มันเบื่อเนาะค่ะเนาะมันเบื่อกันมันก็เลยเป็นแค่มีบ่กี่คนที่ว่าเป็นเพื่อนรู้ใจเสียค่ะ แล้วก็แล้วเด้อค่ะที่เอ้ยเอ้ยมาสังเกตดู มันบ่ได้มีเยอะแยะขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะมันเยอะแยะอยู่แต่ว่ามัน มันบ่จริงใจกันก็เยอะค่ะ บ่จริงใจกันหรือว่าเว้าอันต่อยกันต่อยนิดต่อยหน่อยเนาะค่ะเนาะบางทีก็อิจฉาริษยากันก็มีเด้อค่ะอย่าอย่าว่าบ่มีมี มีค่ะมีแล้วก็บางทีก็ เว้าต่อยผู้หนึ่งเสือผู้หนึ่งสิเนี่ยค่ะมันก็มีเยอะ ก็เอ้ยก็เจอมาเยอะอยู่ค่ะเอ้ยตุ๊กตาแต่ว่าเอ้ยบ่ค่อยไปอันใส่ใจอันของแบบนี้แล้วอีกอย่างเอ้ยทำงาน เอ้ยก็เลยบ่ค่อยไปบัดนี้มาฟังหมู่คู่ที่เพิ่นมาเล่าเออฟังเนาะค่ะเนาะบางทีฟังแล้วก็ปวดหัวค่ะ ก็เลยบอกโอ้บ่บ่ไหวเออมานั่งคิดเนาะค่ะเนาะถ้าน่ะคบกันก็คบกันแบบความสบายใจค่ะบ่ต้องเฮอกันเดือดร้อนเนาะค่ะเนาะของเอยเพื่อนจริง ๆ ที่คบกันมายาวนานก็มีบ่กี่คนนี่ค่ะแล้วก็อยู่กันมายาวนานบ่ว่าอันน้ำท่วมฝนตกพายุเข้าเนาะค่ะเนาะอยู่กันแบบนี้ค่ะ ก็คือว่าเป็นอันใจบริสุทธิ์ต่อกัน อยู่กันนานค่ะ เป็นใจบริสุทธิ์ ถึงแม้นะบ่ได้โทรคุยกันคุมื้อเฮิงๆโทรคุยกัน แต่ว่าเจอกันแล้วมีความสุข ถ้ามีปัญหาแต่เลยก็เล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะระบายให้กันฟังอันอันรับรู้ซึ่งกันและกันแล้วกันแล้วเด้อค่ะ ก็เป็นสบายใจเนาะค่ะแต่ว่าเป็นบางคนบ่เป็นค่ะ บางคนเอาปัญหามาให้เฮาแก้นำอีกเนาะค่ะเนาะก็เป็นเรื่องที่บ่เหมาะเอ้ยว่าหั่นแล้วอีกอย่างยิ่งเฮามาอยู่อันต่างต่างชาติเนาะค่ะเนาะมันก็ต้องดูแลตัวเองหมดทุกคนเนาะค่ะเพราะว่าบางคนก็เฮอหมู่เฮอคู่มาดูแลเด้อค่ะ ก็เป็นอีกแบบนึงเอ้ยแล้วมาคิดเอ้ยตุ๊กตามานั่งคิดเบิ่งมันเป็นที่ตัวบุคคลเนาะค่ะเนาะการคบกันนี่เป็นที่ตัวบุคคลแล้วว่าเคมีมันตรงกันบ่แม่นบ่ค่ะบางทีเห็นหน้ากันเคมีบ่ตรงกันนี่ก็บ่ได้เว้านำกันเด้อค่ะ <laughs> ทั้งๆที่มาจากประเทศเดียวกันมีการคอมเมนต์กันอีกก็มี แต่เอ้ยก็บ่ได้เคยเป็นแล้วค่ะ เพราะว่าส่วนมากเอ้ยสิเป็นคนสบายๆถ้าบ่อยากคุยกันแล้วเนาะค่ะเนาะถ้าคุยนำเอ้ยก็คุยตอบอันนี้แฮ่งแฮ่งไซฝั่งพวกมันเป็นคลิปกินกาแฟเด้อค่ะเด้ออันเสี้ยวนึงที่มันแวบเข้ามานำหัวสมองเอ้ยเด้อค่ะก็เล่าสู่กันฟังมันก็มีทุกทั่วโลกเด้อค่ะบ่ว่าน่ะอยู่บ้านเฮาหรือว่าอยู่ที่อื่น ทั่วโลกเป็นคือกันหมดเนาะค่ะเนาะอะดูแลตัวเองค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกายเฮอสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะแล้วก็แฮปปี้กับตัวเอง สดชื่นสดใสมีความสุขนำสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็สบายใจแม่นบ่มากินกาแฟกับเอ้ยตุ๊กตาพาฝันค่ะ อืม กาแฟหมดแล้วนะคะ อีกถ้วยหนึ่งของมื้อใหม่วันใหม่ กาแฟหมดแล้วก็เฮ้อมีความสุขกันทุกอันทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีค่ะ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ